สวัสดีค่ะ เรามาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ ลิลลี่ค่ะ เป็น Trend Editor จากนิตยสารแพรวค่ะ วันนี้ค่ะ อีกหนึ่งลุคที่น่าสนใจเลยค่ะ ที่อยากจะนำเสนอ และถือว่าเป็นลุคที่คลาสสิกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะผ่านฤดูกาลแฟชั่นไปขนาดไหนเนี่ยลุคนี้ก็ยังคงอยู่นั่นคือลุคแบบสไตล์ minimalist minimalist เนี่ยคือการแต่งกายแบบน้อย แต่ดูมีอะไรที่น่าสนใจในการแต่งตัวด้วยโครงเสื้อ แล้วก็คัตติ้งของเสื้อผ้านั่นเองนะคะ โทนสีเนี่ยเขาจะเรียบมากเลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะของช่วงสปริงเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยจะอยู่ในโทนสีขาว สีครีม สีเบจนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเหยาะในโทนสีฟ้าอ่อนเข้ามาได้ ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยด้วยโครงเสื้อเนี่ยที่เขาดูมีอะไรที่น่าสนใจมากอยู่แล้วนะคะ เลือกแค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งอย่างเสื้อเนี่ยมีโครงเสื้อน่าสนใจ กระโปรงก็ให้ดูเรียบนะคะ เมื่อนำมา mix and match เนี่ยในโทนสีที่ใกล้กัน อย่างโทนสีขาวทั้งตัว หรือว่าสีขาวผสมเบจหรือขาวผสมฟ้านะคะ แล้วก็ accessory แต่น้อยค่ะ โดยคุณอาจนะคะจะเลือกเป็นแค่กระเป๋าก็ได้ หรือเป็นรองเท้าก็ได้ โดยกระเป๋าและรองเท้าเนี่ยก็ให้อยู่ในดีไซน์ที่ดูเรียบแต่เก๋นั่นเองนะคะ โดยโทนสีก็ให้อยู่ใกล้ๆกัน แค่นี้เนี่ยก็จะได้ลุค minimalist ที่ดูเรียบโก้ แล้วก็ดูน่าสนใจในช่วงสปริงนี้แล้วค่ะ